โอ้โห ชิล่า เธอมาจากเยอรมนี และเธอจะพาไปเที่ยวที่หรูหรา และน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ นี่คือเซ็นทรัลพาร์ค ห้างหรูแห่งใหม่ที่กรุงเทพ ที่ทำให้คนอยู่ไทยมานานอย่างต้องทึ่ง เธอบอกว่า ฉันอยู่ไทยมาเกือบ สาม ปีแล้ว คิดว่าไม่มีอะไรจะทำให้ฉันประหลาดใจได้อีกแล้ว แต่พอได้ก้าวเท้าเข้าสู่เซ็นทรัลพาร์คซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ห้างธรรมดา แต่เป็นงานดีไซน์ที่สวยงามอลังการ เป็นจุดที่วัฒนธรรมไทยมาบรรจบกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว สวนลอยฟ้าที่ต้องมาเช็คอิน Roof Park นี่คือดาวเด่นที่แท้จริง ดาดฟ้าที่กลายเป็นสวนสีเขียวขนาดใหญ่กว่า หมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร ที่สามารถรองรับคนได้พร้อมกันถึง พัน คน แม้จะดูคึกคักไปบ้าง แต่ทิวทัศน์ที่มองเห็นสวนลุมพินี และตึกสูงระฟ้าของกรุงเทพ ก็สวยงามน่าประทับใจจนลืมความแออัดไปเลยค่ะ สวรรค์ของนักช้อปปิ้ง แน่นอนว่าเรื่องช้อปปิ้งก็จัดเต็ม โดยเฉพาะเสื้อผ้าแฟชั่นที่ดูดีและมีสไตล์ แถมบรรยากาศการช้อปปิ้งก็ผ่อนคลายสบายสบายเซอร์ไพรส์จาก Pop Mart สำหรับคนรักของน่ารักต้องกรี๊ด เพราะในห้างมีร้าน Wacky Mart ของ Pop Mart ที่ตกแต่งอย่างน่ารักเหมือนเป็นลาบูบูเซเว่นอีเลฟเว่นเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจคนลาบูบู lover ละลายไปเลยค่ะ ฟู้ดคอร์ทระดับโลก หลังจากเดินสำรวจจนเหนื่อย ก็ได้เวลาเติมพลัง ที่ชั้นล่างสุดมีฟู้ดคอร์ทขนาดใหญ่ ชื่อว่า Parkside Market ที่รวบรวมร้านอาหารกว่า เจ็ดสิบ ร้าน รวมถึงร้านระดับมิชลิน และสตรีทฟู้ดชื่อดังมาไว้ในที่เดียว บรรยากาศสวยงามและจัดระเบียบดีมาก ๆ จนทำให้นึกถึงฟู้ดคอร์ทที่มาเลเซียเลยค่ะสำหรับราคาข้าวซอยเพียง ร้อยสิบเก้า บาท ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะรสชาติอร่อยเหมือนได้ทานที่เชียงใหม่เลยนะคะ ชีล่าบอกว่าเซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้เป็นมากกว่าแค่ห้างสรรพสินค้า แต่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เต็มไปด้วยความงามของดีไซน์ พื้นที่สีเขียวบนตึกสูง และแหล่งอาหารอร่อยสุดปัง เป็นสถานที่ที่คุ้มค่าแก่การมาเยือนจริง ๆ ค่ะ และเธอยังบอกอีกว่า การที่ห้างสรรพสินค้าสมัยใหม่ในกรุงเทพ เริ่มมีสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่แบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ มันช่วยให้ใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูง ดูมีชีวิตชีวาและใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นทำให้การช้อปปิ้งไม่ใช่แค่การซื้อของ แต่เป็นการออกมาพักผ่อนและชมวิวสวยๆ ไปในตัวค่ะ เป็นการยกระดับประสบการณ์การใช้ชีวิตในเมืองที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
และชีลายังพาไป ว้าว สตรีทฟู้ดที่เรียกว่าเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่า และอร่อยล้ำมากๆเลยนะคะ ได้ทานอาหารหลากหลายขนาดนี้ในราคาแค่ ห้า ยูโร หรือประมาณ สองร้อย บาท ถือว่าสุดยอดจริง ๆ ค่ะ ตลาดนัดกลางคืนที่มีปราสาทสวยงามแบบนี้ คือตลาดจ๊อดแฟร์ แดนเนรมิต หรือที่บางคนเรียก ตลาดกลางคืนเลียบด่วนแดนเนรมิตเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่น่ารักมากๆค่ะ เรื่องนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า กรุงเทพยังคงเป็นสวรรค์ของนักชิมที่มองหาของอร่อยราคาประหยัดได้เสมอค่ะ โดยเฉพาะตลาดกลางคืนที่มีความพิเศษสุดๆ อย่างตลาดแดนเนรมิต ที่มีปราสาทเจ้าหญิง ตั้งเด่นเป็นสง่าต้อนรับอยู่หน้าทางเข้าเลยนะคะ ชีลาเลือกมาเดินที่ตลาดแบบ local ที่คนไทยนิยมมากัน ราคาอาหารจึงเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์มากๆค่ะ เริ่มต้นเบาๆด้วยไส้กรอกอีสานรสเปรี้ยวอมหวาน แค่ ยี่สิบ บาทก็ได้อร่อยแล้วค่ะ อากาศร้อนๆ ต้องดับกระหายด้วยน้ำแตงโมปั่นเย็นเจี๊ยบ ซึ่งราคาเบามากๆ เพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าจริงๆค่ะ มีไก่ทอดกรอบๆ ที่ชิ้นละ สิบ บาท สั่งมา สาม ชิ้น รวมแค่ สามสิบ บาท ก็ได้ทานไก่ทอดหลายรสชาติแบบฟินๆ เมนูแซ่บที่ถูกมองข้าม คุณชีลาเลือกสั่งตำแตง ที่ใช้แตงกวาแทนมะละกอ ซึ่งเป็นอีกทางเลือกที่อร่อยไม่แพ้กัน ราคาก็สบายๆที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ดื่มด่ำกับน้ำมะพร้าวปั่นหอมหวานอีกแก้ว ในราคาเพียง สามสิบห้า บาท อาหารจานหลักแบบชุดใหญ่ค่ะ มีข้าวหมูทอด หมูกรอบ หมูหวาน ราคาแค่ ห้าสิบ บาท พร้อมไข่ต้มด้วยนะคะ น่ารักมาก ข้าวปลาทอด ราคาดีงามแค่ หกสิบ บาท สั่งไม้เสียบเนื้อสัตว์ต่างๆ เพิ่มอีก สี่ ไม้ ในราคาไม้ละ สิบ บาท รวมเป็น สี่สิบ บาท ปิดท้ายมื้อใหญ่ด้วยสตรอเบอรี่ทีรามิซู ที่หน้าตาดูน่าทานมากๆ ในราคา แปดสิบ บาท รวมยอดทั้งหมดแล้วใช้เงินไปประมาณ สองร้อย บาท เทียบเท่า ห้า ยูโร ได้อาหารคาวหวานและเครื่องดื่มมามากมายขนาดนี้ ถือเป็นการใช้เงินที่ฉลาดและน่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ เป็นมื้ออาหารที่ทั้งอร่อย หลากหลาย และได้บรรยากาศตลาดกลางคืน ที่มีปราสาทเทพนิยายเป็นฉากหลังที่งดงาม เป็นทริปที่ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ชีลาบอกว่าการค้นพบตลาด local ที่มีราคาไม่แพง และได้ลองเมนูที่คนไทยชอบอย่างตำแตง เป็นอะไรที่ประทับใจจริงๆค่ะ เพราะหลายครั้งนักท่องเที่ยวอาจจะไปแค่ตลาดดังๆ ที่เน้นขายของราคานักท่องเที่ยวไปแล้ว แต่พอได้มาสัมผัสตลาดที่คนพื้นที่มาเดิน ก็จะพบกับขุมทรัพย์แห่งความอร่อยราคาคุ้มค่าแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่น่ารักของกรุงเทพที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ
ชีล่ายังได้พาไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่น่าอร่อยและมีเสน่ห์มากๆเลย คนท้องถิ่นต่อคิวแน่นเลยค่ะ ร้านเรือทองคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งอนุสาวรีย์ชัย ที่อร่อยเด็ดจนคนท้องถิ่นต้องต่อคิว นี่เป็นเรื่องราวการผจญภัยหาร้านอาหารของนักท่องเที่ยว ผู้พำนักในกรุงเทพ ชีล่าพาเรามาหยุดอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งหนึ่ง ใกล้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งเป็นย่านที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางก๋วยเตี๋ยวเรือที่แท้จริง บางทีคนจะเรียกว่า บ้านก๋วยเตี๋ยวเรือทอง ทำเลตั้งอยู่ใกล้คลองและย่านอนุสาวรีย์ชัย ซึ่งเป็นพิกัดสำคัญของคนรักก๋วยเตี๋ยวเรือ สิ่งที่ยืนยันว่าร้านนี้ของจริงก็คือคิวยาวค่ะ การที่มีคนท้องถิ่นมายืนรอต่อคิวเพื่อหาที่นั่ง เป็นเครื่องยืนยันชั้นดี ว่ารสชาติของเขาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แถมครัวก็ดูสะอาดสะอ้าน มีพนักงานทำก๋วยเตี๋ยวกันอย่างขมักเขม้น ใส่หมวกคลุมผมกันอย่างเรียบร้อย น่าเชื่อถือมากๆค่ะ แม้จะมีคิว แต่ร้านก็มีระบบการจัดการที่ดี มีเมนูที่หลากหลายนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวเรือ แถมยังสามารถสั่งเครื่องเคียงต่างๆ ได้อีกด้วย สไตล์การกินแบบนักเลงเรือ เมื่อเห็นราคาแล้ว ชีล่าถึงกับทึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กๆหนึ่งชาม ราคาเพียงแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นราคาที่ถูกมากๆ เมื่อเทียบกับความอร่อยที่ได้รับ เคล็ดลับการกินก๋วยเตี๋ยวเรือ คือการสั่งหลาย ๆ ชาม แล้วก็แชร์กันทั้งโต๊ะ จากนั้นก็ลองปรุงรสตามใจชอบด้วยชุดเครื่องปรุงที่ยกมาเสิร์ฟอย่างน่ารักในตะกร้าสีชมพู แล้วก็ชิมสลับกันไปทุกชาม เพื่อหาชามที่ถูกใจที่สุด นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือสุดคลาสสิกแล้ว ชีล่ายังสั่งข้าวซอย ซึ่งเป็นเมนูโปรดมาทานคู่กันด้วย และที่ขาดไม่ได้คือ ชานมเย็น หรือไทยที รสชาติเข้มข้นหอมมัน ทั้งหมดทั้งมวลที่สั่งมาทานจนอิ่มอร่อย ทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือหลายชาม ข้าวซอย และเครื่องดื่มชานมเย็น เมื่อรวมบิลแล้ว จ่ายไปเพียงแค่ หกจุดสี่ศูนย์ ยูโร หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นการใช้เงินเพียงน้อยนิด แต่ได้ความอร่อยแบบจัดเต็มในสไตล์คนท้องถิ่นอย่างแท้จริง สรุปว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทอง เป็นร้านที่ต้องปักหมุดไว้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากสัมผัสรสชาติไทยแท้ในราคาที่น่ารักมากๆค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลย ชีลาทำตัวเป็น guidebook ฉบับนักปราชญ์เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ ได้เห็นของเด็ดของลับที่ไม่ใช่แค่ขนม แต่เป็นของใช้ที่จำเป็นสำหรับคนอยู่ไทยจริง ๆ ค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย ของโปรดที่ชิลาชอบมาก ๆ เธอบอกว่านี่คือ must have จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ฉบับคนไทยหัวใจต่างชาติเลยค่ะ คือชิลามาอยู่กรุงเทพมานานถึง สอง ปีแล้ว ได้มาเผยขุมทรัพย์ของดีประจำเซเว่นอีเลฟเว่นที่เป็นดั่งโอเอซิสของชีวิตในเมืองไทย ซึ่งไม่ใช่แค่ขนมจีบซาลาเปา แต่เป็นไอเทมเด็ดที่ช่วยให้ชีวิตอยู่รอด และสวยงามในสภาพอากาศร้อนชื้นค่ะ สำหรับหมวดของใช้และ Beauty หรือ Beauty and Survivor Kit ชีลายืนยันว่าเจลว่านหางจระเข้คือที่สุดของการกลั้วผิวหลังโดนแดดเผก เป็นไอเทมสามัญประจำบ้านที่ขาดไม่ได้ ใครจะรู้ว่า เซเว่น อีเลฟเว่น มีมาสก์หน้าแบบซองจากแบรนด์ดังอย่างโรจูคิสที่ราคาดีและคุณภาพดีมากๆ จนคุณชีลาซื้อซ้ำมาแล้วนับ สิบ ครั้ง และที่ถือเป็นฮีโร่ตัวจริง หรือ Life Saver ก็คือสเปรย์กันยุงซอฟเฟลค่ะ เพราะใช้ได้ผลจริง ราคาไม่แพง และเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับชีวิตในเมืองไทย เพราะเราอยู่โดยไม่มีมันไม่ได้จริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้ชีลายังยกย่องให้น้ำมันมะพร้าวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ได้ทุกอย่าง ตั้งแต่บำรุงผม oil pulling ไปจนถึงบำรุงผิว ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าที่เยอรมนีมาก ๆ เลยค่ะ และแน่นอนว่ายาดมสมุนไพร คืออุปกรณ์ช่วยชีวิตที่ขาดไม่ได้อีกชิ้น เป็นเพื่อนซี้ประจำตัวที่ช่วยให้ชีวิตรอดท่ามกลางอากาศร้อนและจราจรวุ่นวายค่ะ ส่วนลิปกลอสใหม่ Cathy Doll วิตามินซี Plumping Oil ก็เพิ่งซื้อมาลองและถูกใจทันทีค่ะ มาต่อกันที่หมวดของกินที่ทำให้เราเห็นว่าชีลาดื่มน้ำมะพร้าวมาเลโคโค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แทบทุกวันเลย เพราะรสชาติดีและสดชื่นมากๆ สำหรับของว่างก็มีขนมปัง pan bread ไส้เผือก ที่นุ่มหอมหวาน เป็นของว่างที่อร่อยและดีงามมากๆ และที่สำคัญคือ ทองม้วน Crispy Coconut Rolls ขนมไทยรสชาติดั้งเดิม ที่ชีลาแนะนำว่าต้องลอง เพราะไม่เคยเห็นที่เยอรมนีเลยค่ะ ส่วนของหวานยั่วยัวก็มีไดฟุกุมัทฉะครีมสำหรับคนรักชาเขียว และบานอฟฟี่ในถ้วยเล็กๆ ไว้ซื้อทานแก้หิวระหว่างวันค่ะสำหรับข้าวปั้นหรือกิมบับกู้ชีพ spicy แซลมอนโอนิกิริหรือข้าวปั้นแซลมอนรสเผ็ด คือเมนูโปรดที่ซื้อซ้ำมาแล้วนับร้อยครั้ง เป็นของว่างที่อร่อย และทำให้อิ่มท้อง ควบคู่ไปกับกิมบับบูดัก กิมบับไส้ไก่เผ็ดและชีส และที่เซอร์ไพรส์คือเลสรสลาบทอด Limited Edition ที่ชีลาแนะนำว่าต้องลอง ปิดท้ายด้วยโปรตีน shake จากพืช Only Plant Protein รสสตรอเบอรี่สำหรับสายสุขภาพค่ะ รู้สึกขำแล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่เห็นชิลาเลือกของใช้ที่จำเป็น และเป็นที่นิยมของคนไทยจริง ๆ อย่างสเปรย์กันยุงและยาดมมาเป็น must have เลยค่ะ แสดงว่าใช้ชีวิตในเมืองไทยได้อย่างลงตัว และเข้าใจสภาพแวดล้อมได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ส่วนทองม้วนก็เป็นขนมไทยที่น่าภูมิใจจริง ๆ ค่ะ และนอกจากข้าวปั้นแซลมอนรสเผ็ดที่คุณบอกว่าซื้อบ่อยๆมากแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงอาหารแช่แข็งของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เป็นอีกขุมทรัพย์ความอร่อยที่ซ่อนอยู่เนี่ย ก็มีเมนูที่อยากแนะนำให้ชิลาได้ลองอีกอย่างน้อย สาม เมนูเด็ด ที่ทั้งสะดวกและรสชาติถูกปากคนไทยมากๆเลยเลยค่ะ นั่นก็คือข้าวผัดกะเพราไก่ ที่รสชาติจัดจ้านถึงเครื่อง สปาเกตตี้คาโบนาร่าที่เข้มข้นหอมมัน และข้าวกล่องหมูทอดกระเทียม เมนูง่ายๆที่อร่อยลงตัวตลอดกาลค่ะ